สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับนู่นหลานวายุมาทำไมนั่นนะ โอ้ นี่ครับ ค่ำแล้วห้าโมงแล้วนี่ โอ้หกโมงเพราะว่าแต่ห้าโมง ดวงอาทิตย์ลงแล้วหกโมงใช่หกโมงเย็นครับ นี่ ขับแวะมาดูเนี่ย หกโมงเย็นแล้วเห็นรูอยู่นี่ แต่รูเล็ก นี่นี่ อยู่อยู่นี่ ไม่มีใครมาล่อหรอกนี่ นี่ รูเล็ก ถ้ารูใหญ่งับแล้วนี่
โอ้ย ยุง
ยูระวังนะ ลื่นนะ นี่นี่มีรูอีกนี่นี่ นี่รูหนึ่ง ยังไม่ได้หาเหยื่อเลย รูเล็ก มีแต่รูเล็ก หารูใหญ่ไม่เจอ ขี้โคลนเต็ม รูใหญ่มันอยู่ข้างบนอย่างนี้นะ ข้างบนเนี้ย หารูใหญ่ๆนะ เวลาหาก็เหยียบ เหยียบดินอย่างเงี้ย ไม่ต้องรุนแรง จะสะเทือน น้ำมันโยกแล้วก็เลื่อยหาย เจ้าของเขาว่าเอาอีกบ่ มาดู มีสองรูรูเล็ก ตรงนี้มีไหม
เราจะนี่มีก็ได้อ่ะ
ไหนรูเก่า
เรือมาอยู่ตัวนู้น
หลานวายุกับ
เรือมาอยู่เรือตัวนู้น
เออรู้แล้ว
นี่
หาเหยื่อก่อน ขออนุญาตครับสวัสดีตอนเช้าครับ เอฟ ซี ทุกคน เมื่อวานก็มาแย่รูปลาไหลไว้ประมาณสามหลังครับสามหลัง กู้ไปแล้วสองสองหลัง แต่มัน กินแล้วแต่มันไม่อยู่ครับปลาไหลตัวเล็กอันนี้ หลังที่สามก็มันดึงอยู่เนาะ แต่ แต่ยังไม่ได้ไป จับเชือกดูเลยว่ามันจะติดอยู่ไหม ไปติดตามกันครับ รูสำคัญตรงนั้นรูใหญ่ด้วย ฝั่งนี้ก็ เนี่ย ฝั่งนี้ที่เราถ่าย แย่ไว้ แย่รูไว้ หารูไว้ตรงนี้ก็เลย มันกินแล้ว กินแต่เหยื่อ <laughs> แต่ไม่ได้ตัวครับเดี๋ยวลองลองดู ตรงนี้ครับ ตรงไม้เนี่ย ต้องตั้งกล้องไว้นี่ครับเพราะว่ามัน ไม่มีที่ตั้งกล้องครับ ขอให้มาเด้อ วัดวุฒิทาง ได้แล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน แต่ตัวไม่ใหญ่เนาะ สงสัยตัวเท่านี้แหละ สองหลังติดกัน อันนี้ก็ติดเหมือนกันแต่มัน มันไม่อยู่ครับ สงสัยตัวขนาดนี้ละมั้ง แค่นี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน ดักแค่สามหลัง ตอนเย็นเมื่อวาน ก็เลยมาลองดู หารูใหญ่ไม่เจอครับ เพราะว่าน้ำมันแห้งแล้วบ่อนี้ บ่อพักน้ำที่เขาสูบใส่นากัน ไม่รู้ว่าเจ้าของเขาหวงหรือเปล่า ปีปีสองปีที่แล้ว ฝั่งนี้แหละ เขาหวง เขาไม่ให้เข้า เขาทำรั้วไว้ นี่ข้างถนนเนาะ นี่ครับ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ ง่ายๆ เวลา เห็นรูก็เห็นตัวครับ ถ้ามันติดให้ <laughs> ไปติดตามครับ เดี๋ยว หาเวลาไปแย่เนาะ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนด้วยครับ อากาศร้อนก็ หารูก็ พอหาได้เนาะ แต่มัน เวลาแย่ก็ร้อนมาก แปลงนี้เขาเกี่ยวแล้ว เจ้าของนาเขาห่วงเนาะ นะครับตอนนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม สวัสดีครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ก็ เอาไปสมทบมือหน้าครับ วันหน้า ว่าจะได้หาอีกไหม อยู่ในตะแกรงรถเนี่ยดูอะไรที่เราไปเมื่อวาน อะไรนั่นน่ะ
เราไปจับอะไรอ่ะ
ฮะ
เราจะไปจับอะไร
เออปลาไหลที่เราดักเมื่อวานไงเนี่ย เนี่ย ไหน โดนอะไร โดนนี่นะ โอ้ขนาดนี้ รถมันเลื่อน
เราไม่จับดูดิ
เออ จับดู ได้ ได้ตัวหนึ่ง เบ็ดทำไมหลุดวะหลุดออกวะ นี่ เอา ไอตัวหนึ่งเอง ตัวเล็กเดี๋ยวหาเพื่อนมันอีกเนาะ เดี๋ยวจะหาเพื่อนมันอีก เดี๋ยวจะหาอีกมาเป็นเพื่อนเพื่อได้ ผัด
อืม
ผัดเผ็ดปลาไหลเนาะยุเนาะ ได้ เบ็ดโฟมอันนึงอีกนะ เบ็ดโฟมก็เราทำมาเยอะเนี่ยทำไว้เยอะครับประมาณ สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบสามอันแล้วมั้งเนี่ย ว่าจะหาเหยื่อมาใส่ ใส่เบ็ดโฟมนะ นี่ ตัวเล็กก็หมานได้ถึงจะตัวเล็กก็หมานได้หลานวายุไปดักเมื่อวานไงเนี่ย
อุ้ย
นี่
เดี๋ยวมันจะกัดนะมัน
มันไม่กัดหรอก
นะเดี๋ยวมันจะกัดขา
โอ้จะวัดนิ้วขาเนี่ยนิ้ว นิ้วเท้า
เฮ้ยมันกัดได้
เออมันกัดไม่ได้หรอกนี่เชือกมันติดอยู่ อืม
มันก็เลยเอาไม้บิด
อืม นี่ มัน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 ครับ เอฟ ซี ทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ ติดตามคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะหาคลิป อะไรก็ต้องติดตามครับ สวัสดีครับมันมันครับเซฟเซฟ นี่ก็จะไปโรงเรียนอีกเนาะ วายุไปดักก็มันอยู่ฮะ
เสียงอะไรอ่ะ เสียงปลาละมั้ง
ไหน
เสียงปลา
เปิดดูดิ อันนี้เขียดที่เราจับ
เสียง
จะว่าจะไปใส่เบ็ดก็น้อยไปอันนี้เชอรี่พ่อเขาไปงมงมคลองมา นี่อะไรเนี่ย โอ้ปลาช่อนปูนาปลาช่อนปูปลากระดีอุ้ย มันมาจากไหนเนี่ย ตาเขาเอามาจากไหนเนาะ อันนี้เชอรี่ด้วยเนาะ ไปแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ
น่ะให้มันปลาไหลมันตายก่อน